โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกตัวรัน Solara ล่าสุดนะครับ มันเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ แล้วก็สอนโหลดสอนทุกอย่างนะครับ ก็อย่ากอคลิปนี้กันนะครับ อ่ะ อย่างแรกนะครับ เข้าดิสผมมานะครับ แล้วก็โหลดไฟล์ที่ผมให้ไปนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ ก็โหลดมาปุ๊บ กดคลิกขวานะครับ แล้วก็กดแตกไฟล์นะครับ อ่า แล้วก็คลิกเข้าโฟลเดอร์นี้ครับ แล้วก็จะเห็นอันนี้นะครับ กดรันไปเลยนะครับ เอ้ย อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง เราก็ต้องเปิด Roblox Player นะครับ เข้า Roblox Player ก่อน รอสักครู่ อ่า เมื่อเข้า Roblox Player มาแล้วนะครับ ให้เรากด Run Solara นะครับ กดยืนยันนะครับ อ่า เราก็จะได้หน้าต่างอย่างนี้มานะครับ สังเกตปุ่มแดงๆนะครับ ปุ่มแดงๆคือ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เราต้องกด inject ก่อนนะครับ ก็คือปุ่มด้านล่างขวามือนะครับ พอเรากดไปปุ๊บ ก็รอสักครู่นะครับ ย้ำนะครับ เราต้องเข้า Roblox Player ตามผมนะครับ แบบที่ผมทำนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้นะครับ อ่ะ เมื่อปุ่มเป็นสีส้มแล้วนะครับ ก็เข้าแมปได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเข้าแมปนะครับ เราไม่ต้องปิดตัวรัน Solara อย่างนี้นะครับ ให้เราเปิดค้างไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ปุ่มมันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ ก็นี่แหละครับ ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อ่า โอเค ว่ามันรันได้จริงนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะรันได้อย่างนี้เลยนะครับ ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย